สวัสดีครับผม สวัสดีครับ มาผมมาพอกับช่องเบียร์น้อยซอยตันเก้าครับผม งานนี้บ่ได้ลงคลิปครับผมงานนี้แลน แลนลูกรังครับ วิ่งลูกรังนะครับ ยาวๆเลยครับวันนี้ไม่ค่อยไม่มีเวลาถ่ายคลิปครับ อ่าวันนี้ก็สวัสดีตอนเช้าทุกๆท่านนะครับผม สวัสดีตอนเช้า ทุกคนครับ ด้วยอากาศที่เย็นสบาย อ่ะวันนี้ไม่หนาวเท่าไหร่นะครับ มา เดี๋ยวเรามาเปิด เปิดเอ่อ บ่อ บ่อใหม่นะครับแต่ว่าที่เดิมนะครับข้างๆกันนะครับ นี่ครับ แล้วก็พี่อาร์ตก็เปิดไว้แล้วครับเมื่อวานนี้ครับ อ่ะเดี๋ยวเดินลงไป ลุยต่อครับ ขอบรรยายบรรยายเป็นภาษากลางไปด้วยแล้วก็อีสานไปด้วยนะครับผมเพราะว่าผม จะไม่ค่อยถนัด พูด พูดภาษากลางสักเท่าไหร่นะครับผมก็ขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่า เว้าไทยตกลาวนะครับผมผมจะเป็นคนเว้าไทยตกลาวนะครับ อ่ะ เราดูกันไปครับ กล้องก็สั่นสั่นครับผม ขออภัยท่านผู้ชมนะครับเพราะว่ายังไม่มีงบประมาณซื้อ ไม้กันสั่นนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะเก็บตังค์ซื้อนะครับ เพื่อให้ได้ อรรถรสในการรับชมนะครับ พัฒนาช่อง หรือว่าการถ่ายทำต่อๆไป โอ้ดู ดูยังไงก็ โอ้ชอบครับคันนี้ครับแคทคันนี้ครับ ดูระบบครับดูช่วงล่างครับ นี่ครับดูกี่ทีก็แบบโอ้ชอบชอบครับคันนี้ ช่วงล่างแบบโอ้เต็มมากครับ โซ่นี่ไม่มีบินนะครับ โซ่ช่วงล่าง แอล ซี ใหญ่ครับ ดูครับ คนขับดูแลดีนะครับแบบ โอ้ อัดจระบีทุกวันครับรถไม่ค่อย ไม่ค่อยแบบมีเสียงแบบ อ่าแบบอะไรไง นั่นเลยครับ คนขับดูแลดีมากครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะม้วนกลับรถตรงนี้นะครับแล้วก็เตรียมถอยไป เอา ลูกรังครับ อ่ะ เดี๋ยวเรากลับรถตรงนี้ครับ นี่ครับ ร็อกกี้สองกัน อึ๊บอย่าถอยนะครับเอ้ย เดี๋ยวเราจะไปลง ลงงานลูกรัง งานนอกนะครับ งานนอกคนละหนึ่งเที่ยวนะ แล้วก็ไปวิ่งไล่ถนนต่อนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะลงไปถ่ายพี่อาร์ตเอ่อโกย โกยหินนะครับ โอ้ไม่ได้โกยครับแกโกยไว้แล้วครับ อ่ะไป เที่ยวแรกเลยเรา โอเคครับ อ่ะเดี๋ยวลงไปดูแกตักสักหน่อยครับ นี่ครับ แคทสามสองศูนย์บี ดูเสียงเครื่องครับ น่าจะเป็นเสียงสายพานแอร์นิดหน่อยครับ นี่ครับ เปิดหน้าใหม่ครับ ก็ น่าจะอีก สองมุกอีกหรือเปล่า เนี่ยครับแจกโกยไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ โอ โอเคครับ อ่ะเดี๋ยวเต็มแล้วครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากติดตามผมด้วยนะครับ แล้วก็ทีมงานครับ สอวิบูลย์ทรัพย์ครับ เต็มแล้ว โอเคครับ เจอกันในคลิปหน้าครับ